หญิงท่านใดที่กลัวจะโป๊นะครับ ก็ถ้ามีเสื้อก็เสื้อถอดมาคลุม ตรงข้างล่างนะครับ คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมจัดงานเสวนาสาธารณะ ประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นในวันนี้ โอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีคณะรัฐศาสตร์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภชัย เยาวประภาส เป็นเกียรติกล่าวเปิดงาน
ในนามของคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเสวนาประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กล่าวแนะนำตัวและแสดงวิสัยทัศน์การหยิบ ลูกบอล ซึ่งข้างในนี้นะครับจะมีหมายครับจนครบผู้สมัครทุกท่านและเราก็จะนำมาวนใหม่อีกรอบแต่ละท่านนะครับได้แสดงวิสัยทัศน์ในช่วงเวลา ห้า นาทีนะครับ ส่วนในรอบที่สองกับรอบที่สามที่เป็นรอบประชันวิสัยทัศน์กับรอบ
สามสิบกว่าปีตั้งแต่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง จนที่ปิดเป็นเวลานี่ ผมอยากให้รื้อฟื้นเปิดผิดเหมือนเดิมครับท่าน แต่อยากให้เปิด
คือปัญหาต่างๆของคนกรุงเทพมหานครนั้นก็เป็นปัญหาที่หมักหมมมาเป็นเวลานานนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นปัญหาต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาหมักหมมแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสอันดีครับ ผมเองก็ลงพื้นที่มานานนะครับทำโครงการฝากบ้านช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนก็ซึมซับความทุกข์ต่างๆเหล่านี้ ยิ่งลงไปในระดับชุมชนนั้น เราจะเห็นว่าความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนั้น ก็มีมากมายและเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ทั้งการอยู่อาศัยทั้งการเดินทาง ทั้งเรื่องมลพิษอะไรต่างๆ มากมาย ทุกคนก็จะซึมซับมาโดยตลอด วิสัยทัศน์ในการทำงานของผมเนี่ยผมอยากเห็นทุกคนมีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้น ทุกคนทุกวันนี้ก็มีความวิตกกังวลเยอะนะครับ แต่ว่าการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น ผมตระหนักดีว่าโดยอำนาจหน้าที่โดยงบประมาณทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยยากที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆของกลุ่มกรุงเทพ ซึ่งมีทั้งคนที่มีภูมิลำเนาประมาณ ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่เข้ามาแสวงหาโอกาสแสวงหางานทำแล้วก็มาอยู่อาศัยกับญาติพี่น้องอีกเท่าหนึ่งนะครับ สิบล้านคนเนี่ยอำนาจหน้าที่ของผู้ราชการกรุงเทพมหานครนั้น ผมคิดว่าก็คงทำอะไรได้น้อยนะครับ แล้วก็น่าเห็นใจผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทุกท่านที่ผ่านมาก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ แต่ว่ากระบวนการในการบริหารจัดการนั้นก็มีข้อที่เป็นข้อจำกัดมากมาย ในการหาเสียงเราถึงได้วางยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนากรุงเทพโดยร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อนะครับ ก็คงจะเป็นความจำเป็นว่าอะไรก็ตามที่เป็นกรอบอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น เราก็จะทำทันทีภายใต้กรอบงบประมาณที่ให้ไว้ แต่อะไรก็ตามที่นอกเหนือไปจากนั้น แต่เป็นปัญหาของคนกรุงเทพ เป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องรับการดูแลแก้ไข เป็นปัญหาที่จำเป็นต้องรับการเปลี่ยนแปลงในทันที เราก็มีความจำเป็นที่ต้องคิดนอกกรอบ แล้วก็แสวงหาความร่วมมือจากรัฐบาลและก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงองค์กรภาคเอกชนด้วย ก็เป็นสิ่งที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเป็นผู้ประสานงานและก็นำสิ่งต่างๆนั้น ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณทรัพยากรหรือกลไกต่างๆ เข้ามาดูแลแก้ไขโดยเอาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง เอาเรื่องอื่นไว้ทีหลังนะครับ นั้นการดำเนินการในส่วนของผมเนี่ยก็จะทำสามส่วนด้วยกัน เรื่องของความสะดวกปลอดภัยเนี่ยผมเห็นว่าการจราจรเรื่องของอาชญากรรม เรื่องของยาเสพติด เรื่องของอัคคีภัยต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องลงไปดูแลแก้ไข เพราะว่าเป็นปัญหาพื้นฐานในระดับชุมชน แล้วก็การดำเนินชีวิตประจำวัน เรื่องของเรื่องของความสะอาดสดใสก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของมลพิษ เรื่องของน้ำคูคลองอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ สวนสาธารณะก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องวางอนาคตไว้ให้กับลูกหลานของเรานะครับสำหรับเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการใส่ใจดูแล เรามีผู้สูงอายุเรากำลังก่อเกิด Aging Society นะครับ ผู้พิการเด็กสตรีคนชราต่างๆ ก็เป็นกลุ่มบุคคลที่เราจะจำเป็นต้องดูแล การให้บริการของสำนักงานเขตต่างๆ ก็คิดว่าน่าจะขยายลงชุมชน เพื่อไปใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ กระบวนการในการบริหารจัดการเพื่อการบริการพี่น้องประชาชนนั้น ผมอยากจะให้ลงถึงชุมชน ลงถึงทุกหน้าบ้านนะครับ เพื่อเป็นการลดเวลาการเดินทาง เป็นการใส่ใจดูแลที่เราจะต้องคำนึงถึงกลุ่มพี่น้องประชาชนต่างๆ ที่มีความต้องการการบริการนั้นไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาปากท้อง เรื่องของเศรษฐกิจ เรามีคนจนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เรามีคนบ้านมีรั้วที่ยังคงมีปัญหา แล้วเราก็มีนักการเงินการธนาคารที่จำเป็นจะต้องสร้างรายได้ช่วยกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจากการท่องเที่ยวก็ดี หรือจากการค้าขายก็ตาม ตลาดอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายศูนย์โอท็อป ศูนย์ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในการที่ต้องแสดงสินค้า หรือว่าการสร้างรายได้ใหม่ในการเปิดตลาดการท่องเที่ยว เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งกรุงเทพและฝั่งธนนั้น ได้มีที่ในการที่จะทำมาหากินมีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ภาษีต่างๆก็จะกลับคืนมา การบริหารจัดการทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมคิดว่าในกรอบของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าอะไรที่เป็นเกินกรอบก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะต้องดูแลแก้ไขปัญหา และเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนให้ได้นำกรุงเทพมหานครออกสู่นอกกรอบ แล้วก็เป็นหัวขบวนในการขับเคลื่อนไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่เรายังมีเวลาเหลืออีกไม่กี่วันนะครับสำหรับการก่อเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะฉะนั้นอยากให้กรุงเทพมหานครนั้นทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขนะครับ เราเคยมีความสุขกันมาก่อน เราเคยมีรอยยิ้มเต็มแผ่นดิน ผมว่าเราคนกรุงเทพมหานครน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆ ร่วมกันก้าวไปด้วยกันเพื่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วก็คืนความสุข แล้วก็นำรอยยิ้มกลับมาสู่พี่น้องประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรของกรุงเทพมหานครครับ ขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณมากครับ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านโฆสิตครับ
ผมก็เลยมาตั้งบริษัท ษา ต่อมาก็เมื่อบ้านเมืองมีปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง ไม่สามารถแก้ได้เลยถ้ายังติดกับเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ จึงอาสามาให้ก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมือง พวกเราเรียนรัฐศาสตร์ก็คงทราบนะครับ ผมเองก็เป็นอาจารย์พิเศษที่นี่เองที่จุฬารัฐศาสตร์นี่เองสิบกว่าปี ในภาคสังคมวิทยานะครับ ก็ได้สอนเรื่องของวัฒนธรรมความเศรษฐกิจและสังคมนะครับ กรุงเทพก็เป็นเมืองสีเขียวสะอาดน้ำใส จะทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยปลอดอาชญากรรม
เปลี่ยนได้เหรอ ผมก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนที่ตัวเอง ใช้ไม้เรียวอย่างเดียว ไม่มีทางที่เราจะมีความสุขอย่างยั่งยืนได้ครับ นั่นคืออนาคตของเรา มีงบน้อยแบบนี้ไม่ได้ และไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์ฟรีอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของโฆษณาสีเขียวที่อยากจะเปลี่ยน อยากจะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย มีสภาพที่มันสวยขึ้น ไม่ใช่โฆษณาเต็มไปหมด และผมเองเป็นคนแรกที่ปฏิเสธการมีป้ายหาเสียง เพราะผมไม่อยากจะเป็นคนแรกที่ไปทำให้
พูดแล้วทำค่ะ
หนูสวยมากค่ะ
ขออย่าโกงค่ะ
เพื่อกรุงเทพครับ
ไม่คดโกงค่ะ
อย่าคดโกงครับ ผมรักคุณ สงบสุขครับ
ขอทางเท้า ขอให้ทำแล้วกันค่ะ รถไฟฟ้าค่ะ สู้ๆค่ะ ประชาชนค่ะ
ครับสำหรับ วี ที อาร์ ที่เป็นคำถามจากการลงพื้นที่ไปสอบถามจากชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
ในทางกฎหมายแล้วอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีอยู่อย่างจำกัด เช่น รถเมล์ ก็เป็นของกระทรวงคมนาคม รถไฟฟ้าใต้ดินก็ยังเป็นโครงการที่รัฐบาลดูแลอยู่ ถนนบางสายในกรุงเทพก็เป็นของกรมทางหลวงชนบท หรือแม้แต่สัญญาณไฟจราจรและตำรวจก็ขึ้นอยู่กับกอง กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ข้อจำกัดดังกล่าว ขอถามว่า ท่านคิดว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะดึงอำนาจการบริหารจัดการ และการกำกับดูแลบางส่วนมาจากรัฐบาลกลาง และจะมีแนวทางอย่างไร ด้วยวิธีการใด
ว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นเป็นผู้ที่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ยเลือกตั้งเข้ามา โดยอำนาจหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการบางส่วนได้อย่างเบ็ดเสร็จนั้นผมว่าเป็นความจำเป็นครับว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อโครงสร้างการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นมีอำนาจที่จะสามารถบริหารจัดการเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ในแทบจะทุกมิตินะครับอย่างไรก็ตามจากสภาพปัญหาปัจจุบันเนี่ยที่เราวางยุทธศาสตร์การทำงานกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อเนี่ยเพราะเราเห็นจุดอ่อนด้อยตรงนี้แล้วข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยจะคงอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่งแต่ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นเราไม่สามารถที่จะรอได้จนกว่าจะแก้ไขกฎหมายเสร็จหรือจะมีเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาจุดหมายปลายทางของผมเนี่ยนอกจากจะให้ทุกคันเนี่ยพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้นั่งรถฟรีเพื่อลดรายจ่ายแล้วผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องบริหารจัดการเดินรถใหม่ ไม่เช่นนั้นหนึ่งป้ายรถเมล์เนี่ยจะมีรถเมล์วิ่งเข้ามาที่ป้ายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ สายซึ่งมากเกินความจำเป็นผมต้องการลดจำนวนรถเมล์บนท้องถนนในเขตใจกลางกรุงเทพมหานครออกไปสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีรถเมล์ฟรีตลอดเวลาเราจะมี บี ที เอส ภาคพื้นดินพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนยากจนใช้บริการสาธารณะในระดับล่างสามารถจะขึ้นคันไหนแล้วไปต่อคันไหนก็ได้นะครับสามารถที่จะมีทางเลือกแล้วรถเมล์ก็จะวิ่งตามกันมาโดยไม่เสียเวลามากไม่ต้องคอยเฉพาะสายของตัวเองเท่านั้นรถเมล์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะไปวิ่งบริเวณชายขอบทางหนองจอกทางคลองสามวาอะไรต่างไม่มีรถเมล์วิ่งเลยนะครับผมอยากจะให้รถเมล์ที่เหลือประมาณร้อยละสามสิบที่เอาออกไปจากพื้นผิวถนนของกรุงเทพมหานครใจกลางนั้นได้มีโอกาสไปวิ่งตามหน้าหมู่บ้านชุมชนต่างๆเพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องประชาชนได้มีรถเมล์เนี่ยวิ่งเข้ามาและทุกคันจะไม่ต้องวิ่งเข้ามาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ต้องวิ่งเข้าไปที่สนามหลวงผมจะจัดระบบโซนนิ่งสักสามส่วนนะครับบริเวณใจกลางเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ผิวถนนค่อนข้างจำกัดอาจจะเป็นรถเมล์ขนาดเล็กที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับในชายกลางออกไปก็จะเป็นรถเมล์ขนาดใหญ่หน่อยแต่ว่าในที่สุดบริเวณชายขอบก็จะเป็นรถเมล์ที่สามารถที่จะรับพี่น้องเข้าไปชนมาสู่ Airport Link Station ได้มา บี ที เอส ได้เลยนะก็จำเป็นต้องบริหารจัดการเดินรถใหม่เพื่อสนองตอบความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ใช้บริการเราจะต้องรู้ว่ามีหมู่บ้านอยู่ตรงไหนที่ยังไม่มีการบริหารจัดการเดินรถในระดับพื้นฐานเราก็ไปเติมเต็มตรงนั้นเพื่อให้โครงข่ายการจราจรรวมนั้นสามารถเป็นไปได้สนองตอบความต้องการของทุกคนครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
อยากจะถามว่า ผู้สมัครแต่ละท่านนะครับมีนโยบายอย่างไรต่อการสนับสนุนการอ่านของคนกรุงเทพ โดยเฉพาะในวาระที่กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหนังสือโลก คือยูเนสโกให้ กรุงเทพเป็นเมืองหนังสือโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าคนกรุงเทพเนี่ยอ่านหนังสือเยอะนะครับแต่ต้องการที่สนับสนุนให้คนกรุงเทพเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมากขึ้นเพราะทราบว่าปีหน้าเนี่ยประเทศที่ได้รับรางวัลเมืองเอ่อเมืองหนังสือโลกเนี่ยก็เป็นประเทศในแถบแอฟริกา ผมอยากจะถามว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยจะสนับสนุนการอ่านอย่างไรสำหรับคนกรุงเทพ นโยบายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรสำหรับคนกรุงเทพที่จะได้อ่านหนังสือที่ดีมีคุณภาพจริงๆสำหรับ ท่านสุขุมพันธ์เองก็เป็นประธานคณะกรรมการรางวัลซีไรต์มาก่อนนะครับ ผมก็อยากจะ อยากทราบว่าจะมีนโยบายหรือมาตรการอย่างไรเนี่ยที่จะคนกรุงเทพจะได้อ่านหนังสือที่ดีจริงๆ และมีโอกาสจริงๆ โดยที่หนังสือนั้นไม่ได้มีการเจือปนโฆษณาหาเสียงหรือว่า หนังสืออย่างไร อย่างเช่นหนังสือบริจาคเนี่ยครับมีการเจือปนเยอะขอบคุณครับ
กระบวนการอ่านก็อยู่ที่แรงจูงใจนะครับ แรงจูงใจ motivation เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญที่สุด ผมคิดว่าทุกคนก็อยากอ่านนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยสถานที่อ่านหนังสือเนี่ยก็ก็ก็ยังไม่เหมาะนะครับ แล้วก็ยังไม่ไม่เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปใช้บริการ นั้นทุกท่านที่พูดมาเนี่ยหมายถึงว่าอยากให้มีห้องสมุดนะครับ ตามชุมชนต่างๆ หรือตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งที่เราทำมาก็ทำกันมาเยอะนะครับ แต่ก็ถูกปล่อยรกร้างไปเป็นจำนวนมากนั้นแรงจูงใจในการอ่านเนี่ยก็มีองค์ประกอบอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันนะครับ คือนอกจากเรื่องสถานที่ที่ท่านท่านโกสิทธิ์ได้กรุณานำเสนอเนี่ยว่าไม่ไม่ต้องเป็นสถานที่ที่ใหญ่มาก แต่ว่าเป็นสถานที่ที่เข้าไปแล้วอยากจะอ่านหนังสือนะครับ ก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ Presentation อะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็สามารถที่จะไปกันทั้งครอบครัวนะครับ ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยทำศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การอ่านไว้เยอะนะครับ ผมก็ไปเยี่ยมมาหลายแห่งก็ก็เหมาะนะครับ บางส่วนก็เป็นลักษณะของที่อ่านกันได้ทั้งครอบครัว บางส่วนก็เป็นสถานที่สำหรับผู้สูงอายุก็เป็นหนังสือแบ่งแยกโซนอะไรต่างๆ ไว้ค่อนข้างจะชัดเจน แต่สถานที่แบบนี้มีน้อยครับ ถ้าหากเราจะสร้างตามชุมชนตามสถานที่ใกล้คนที่มีอยู่อาศัยมากๆ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเนี่ยผมคิดว่าการกระจายพื้นที่อ่านนี่ก็มีความสำคัญ เรื่องคุณสมบัติหรือเรื่องคุณลักษณะหรือเรื่องคุณภาพของหนังสือก็มีส่วนจำเป็นนะครับ คนก็อยากอ่านหนังสือที่ค่อนข้างจะหลากหลาย ผมคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะจำกัดได้ว่าว่าเราจะให้ใครอ่านอะไรนะครับ แต่ว่าความต้องการของแต่ละบุคคลตามช่วงอายุตามประสบการณ์ต่างๆ ก็น่าจะมีความต้องการอ่านหนังสือที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการหาหนังสือที่จะให้คนอ่านนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งคงจะต้องมีการสำรวจความต้องการ แต่ถ้าหากกรุงเทพมหานครมีความจำเป็นจะต้องผลิตหนังสือดีๆออกมาให้ทุกคนได้อ่านนะครับ เรื่องของการประชาสัมพันธ์นำเสนออะไรต่างๆที่คุณโกสิทธิ์ว่าว่าให้คนต้องการอยากอ่าน ผมคิดว่าน่าเป็นการลงทุนนะครับ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการติดตามกระบวนการประกวดกระบวนการทำอะไรที่จะให้หนังสือมันมีคุณค่ามันมีชีวิต แล้วก็มีคนอยากติดตามอันนี้ก็เป็นแรงจูงใจอีกส่วนหนึ่งนั้นโดยสรุปแล้วผมคิดว่าการอ่านมีความจำเป็นโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับไม่ใช่เฉพาะอ่านเพื่อสอบแต่ว่ามันการแสวงหาความรู้โดยเป็นการที่ลงทุนน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นสถานที่ต่างๆอย่างที่คุณชายว่าหรือท่านเสรีพิสุทธิ์หรือใครก็ตามคุณสุนิตว่าคือว่าทุกสถานที่ที่มีคนไปนั่งอยู่ไปใช้บริการในต่างๆถ้ามีสถานที่ที่จะให้หยิบยืมหนังสือจับหยิบจับต้องขึ้นมาอ่านได้แม้ว่าจะใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆผมก็ว่ามีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะปีหน้าเราเราจะมีภารกิจสำคัญเกี่ยวกับการอ่านและก็กรุงเทพมหานครก็จะมีชื่อเสียงทางด้านนี้มากก็เป็นกระบวนการที่เราจะต้องช่วยกันแล้วก็สนับสนุนกันทุกกระบวนการนะครับที่ให้เป็นเมืองของการอ่านอย่างแท้จริงครับขอบพระคุณครับ